ดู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  ดูดู ดูดูไอ้เหี้ยเข้าป่าเฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าดิอย่าเข้าดิ
ที่เรียกซีนายอ่ะ
โอ้
ที่เรียกซีนายอ่ะปลาดำปลาดำ
ปลาดำไหม ปลาดำปลาดำเปล่า ใหญ่นะครับทุกคนดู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 หมอโบV3โอ้เหี้ยแม่งกด อย่าไป โอ้ ตามแม่งหลายวันละ3 วัน 4 วันแล้วเนี่ย โอ้ยอุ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 ้ย กัดรอบแรกไม่โดน รอบสองวิ่งมาดูดเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยปากบุญว่ะ ปากบุญปากบุญหมอโบV3 หายไป E3 ทีมตัวตีครับเดี๋ยว ใหญ่นะเนี่ย ปลากำลังจะเข้าคู่ครับ
โคตรแม่นอะ
ถือดู
ยังแม่นเลย
ตามหลายวันละ
แล้วยิ่งไปเลย มันคือ
เดี๋ยวแม่งเอายากเลยวะ ตามตีหลายวันแล้วนะครับ ปลาฝูงเอ้ย
ที่ป่ามันขาวอ่ะ แกมันอ่ะ
จกก็ได้วะ เดี๋ยว โอ้ย ทุลักทุลี แม่มึงคือไงแท้ แม่มึงปอด
ดูลายเถอะ
ปอด
พอ
ไอ้เหี้ยปลาปลา
ห้ารู
ไม่ ปลาปลายังเนี่ยโอ้โถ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 
เอ๋อแนะนำคือจังเลย
เออแม่ง ปลาปลายังเนี่ยโคตรมหาปลาปลา
ห้ารูโอ้
ดูครับ โมโบ